สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน กับผมหนานอู๊ดเมืองลำปาง จะมานำเสนอหัวข้อธรรมะเรื่อง วิธีสร้างบุญบารมี วิธีสร้างบุญบารมีในพระพุทธศาสนา มีอยู่สามขั้นตอนคือ การให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา ในที่นี้จะมากล่าวถึงขั้นตอนการเจริญภาวนา การภาวนา หรือการเจริญภาวนานั้น เป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนา จัดว่าเป็นแก่นแท้และสูงกว่าฝ่ายศีลมากนัก การเจริญภาวนานั้นมีสองอย่างคือ สมถภาวนา การทำสมาธิ วิปัสสนาภาวนา การเจริญปัญญา สมถภาวนา การทำสมาธิ ได้แก่การทำจิตให้เป็นสมาธิ หรือเป็นฌาน ซึ่งก็คือการทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่าน แส่สายไปยังอารมณ์อื่นๆ วิธีภาวนานั้นมีมากมายหลายร้อยชนิด ซึ่งพระพุทธองค์ทรงบัญญัติแบบอย่างเอาไว้ สี่สิบ ประการ เรียกว่ากรรมฐาน สี่สิบ เช่น อนุสติสิบ คือการตามระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นต้น ซึ่งผู้ใดจะเลือกใช้วิธีใดก็ได้ ตามแต่ความสมัครใจ ทั้งนี้ย่อมสุดแต่แล้วแต่อุปนิสัยและวาสนาบารมีที่ได้เคยสร้างสมอบรมมาแต่ในอดีตชาติ เมื่อสร้างสมอบรมมาในกรรมฐานกองใด จิตก็มักจะน้อมชอบกรรมฐานกองนั้นมากกว่ากองอื่นๆ และการเจริญภาวนาก็ก้าวหน้าเร็วและง่าย ไม่ว่าจะเลือกปฏิบัติวิธีใดก็ตาม จำเป็นอย่างยิ่งที่ที่จะต้องรักษาศีลให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามเพศของตนเสียก่อน คือหากเป็นฆราวาสก็จะต้องรักษาศีลห้าเป็นอย่างน้อย หากเป็นสามเณรก็จะต้องรักษาศีลสิบ หากเป็นพระก็จะต้องรักษาศีลปาติโมกข์ส สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อให้บริบูรณ์ ไม่ให้ขาดและด่างพร้อย จึงจะสามารถทำจิตให้เป็นฌานได้ หากศีลยังไม่มั่นคง ย่อมเจริญฌานให้เกิดขึ้นได้โดยยาก เพราะศีลเป็นบาทฐาน เป็นกำลังให้เกิดสมาธิขึ้น อานิสงส์ของสมาธินั้นมีมากกว่าการรักษาศีลอย่างเทียบกันไม่ได้ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า แม้นจะได้อุปสมบทเป็นภิกษุ รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ไม่เคยขาด ไม่ด่างพร้อยมานานถึงร้อยปี ก็ยังได้บุญกุศลน้อยกว่าผู้ที่ทำสมาธิเพียงให้จิตสงบนานเพียงชั่วไก่กระพือปีก ช้างกระดิกหู คำว่าจิตสงบในที่นี้หมายถึงจิตที่เป็นอารมณ์เดียวเพียงชั่ววูบ ที่พระท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิเล็กๆน้อยๆ สมาธิแบบเด็กๆที่เพิ่งหัดตั้งไข่ คือหัดยืนแล้วก็ล้มลง แล้วก็ลุกขึ้นยืนใหม่ ซึ่งเป็นอารมณ์จิตที่ยังไม่ตั้งมั่น สงบวูบลงเพียงเล็กน้อย แล้วก็รักษาไว้ไม่ได้ ซึ่งยังห่างไกลต่อการที่จิตถึงขั้นเป็นอุปจารสมาธิ และเป็นฌาน แม้นกระนั้นก็ยังมีอานิสงส์มากมายถึงเพียงนี้ โดยหากผู้ใดจิตทรงอารมณ์อยู่ในขั้นคณิกะสมาธิแล้ว บังเอิญสิ้นชีพลงในขณะนั้น อานิสงส์นี้จะส่งผลให้ได้ไปบังเกิดในเทวโลกสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง คือชั้นจาตุมหาราชิกา หากจิตยึดไตรสรณคม มีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดด้วย ก็จะได้เป็นเทวดาชั้นสอง คือชั้นดาวดึงส์ สมาธินั้นมีหลายขั้นตอน ระยะก่อนที่จะเป็นฌาน หรืออัปปนาสมาธิ ก็คือคณิกะสมาธิ และอุปจารสมาธิ ซึ่งอานิสงส์ส่งให้ไปบังเกิดในเทวโลกสวรรค์ทั้งหกชั้น แต่ยังไม่ถึงขั้นพรหมโลก สมาธิในระดับอัปปนาสมาธิหรือฌานนั้น มีรูปฌานสี่และอรูปฌานสี่ ซึ่งล้วนแต่ส่งผลให้ไปบังเกิดในพรหมโลกรวมยี่สิบชั้น แต่จะเป็นชั้นใดย่อมสุดแล้วแต่ความละเอียดประณีตของกำลังฌานที่ได้ รูปฌานหนึ่งส่งผลให้บังเกิดในพรหมโลกชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สามสุดแล้วแต่ความละเอียดประณีตของกำลังฌานหนึ่งส่วน อรูปฌานที่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น ส่งผลให้บังเกิดในพรหมโลกชั้นสูงสุดคือชั้นที่ยี่สิบ ซึ่งมีอายุยืนยาว แปดหมื่นสี่พัน มหากัป เรียกกันว่านิพพานพรหม คือนานเสียจนเกือบหาเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดมิได้ จนเป็นที่เข้าใจกันว่าเป็นพระนิพพาน การทำสมาธิเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ลงทุนน้อยที่สุด เพราะไม่ได้เสียเงินเสียทอง ไม่ได้เหนื่อยยากต้องแบกหามแต่อย่างใด เพียงแต่คอยระวังรักษาสติ คุ้มครองจิตมิให้แส่สายไปสู่อารมณ์อื่น โดยให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเท่านั้น การทำทานเสียอีกยังต้องเสียเงินเสียทอง การสร้างโบสถ์วิหารศาลาโรงธรรมยังต้องเสียทรัพย์ และบางทีก็ต้องเข้าช่วยแบกหามเหนื่อยกายแต่ก็ได้บุญ น้อยกว่าการทำสมาธิอย่างเทียบกันไม่ได้ อย่างไรก็ดี การเจริญสมถภาวนา หรือการทำสมาธินั้น แม้นจะได้บุญอานิสงส์มากมายมหาศาลอย่างใด ก็ยังไม่ใช่บุญกุศลที่สูงสุดยอดในพระพุทธศาสนา หากจะเปรียบกับต้นไม้ ก็เป็นเพียงเนื้อไม้เท่านั้น การเจริญวิปัสสนาภาวนา หรือการเจริญปัญญา จึงจะเป็นการสร้างบุญกุศลที่สูงสุดยอดในพระพุทธศาสนา หากจะเปรียบก็เป็นแก่นไม้โดยแท้ กระผมขอจบการบรรยาย ธรรมะวิธีสร้างบุญบารมี หัวข้อการภาวนา สมถภาวนา หรือการทำสมาธิ ลงเพียงเท่านี้ ขอให้ญาติธรรมทุกท่าน มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ